สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนเกี่ยวกับทองคำ ไม่พลาดทุกโอกาสทองมองขาดทุกโอกาสการลงทุน เรามาสรุปความเคลื่อนไหวราคาทองคำเมื่อคืนวานนี้นะครับ เมื่อคืนวานนี้นะครับดัชนีดาวโจนส์ก็มีการปรับตัว พุ่งขึ้นทำนิวไฮนะครับเหนือระดับ สามหมื่นสี่พัน จุดนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกนะฮะ แล้วก็มีการปิดตลาดที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับนะดัชนี อุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปิดตลาดที่ สามหมื่นสี่พันสามสิบห้าจุดเก้าเก้า จุดนะครับเพิ่มขึ้น สามร้อยห้าจุดหนึ่งศูนย์ จุดนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นการปรับตัวขึ้นที่ค่อนข้างจะร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับนะซึ่ง ตลาดก็ยังขานรับนะฮะในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมานั้นค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของ ตัวเลขยอดค้าปลีกนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการปรับตัวพุ่งขึ้นนะฮะ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแล้วก็เป็น ตัวเลขที่ปรับตัวค่อนข้างจะ สูงมากนะครับนะนับตั้งแต่เดือน มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมานะครับ นะโดยการดีดตัวขึ้นเนี่ยนะฮะก็มาจากการที่ทาง ทางการสหรัฐเนี่ยมีการประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็ครอบคลุมไปถึงการจัดสรรงบประมาณ สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับชาวอเมริกัน นะซึ่งการแจกจ่ายให้กับชาวอเมริกันนั้นนะจะได้คนละ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะครับ นะอันนี้ก็ เป็น มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐที่ค่อนข้างจะ ทำให้ ยอดค้าปลีกของสหรัฐนั้นพุ่งขึ้นนะครับ ในขณะที่ตัวเลข เศรษฐกิจตัวเลขอื่นนะครับนะก็จะเป็นในเรื่องของดัชนีความเชื่อมั่นผู้สร้างบ้านนะครับแล้วก็ดีดตัวขึ้นเช่นกันนะครับ ซึ่งก็รวมไปถึงตัวเลขในภาคการผลิตนะครับ นะ เฟดสาขาฟิลาเดลเฟียนะครับนะฮะก็มีการประกาศตัวเลขนะครับนะดัชนีภาคการผลิตนั้นเพิ่มขึ้นสู่ระดับ ห้าสิบจุดสอง นะครับนะซึ่งครั้งก่อนหน้านี้อยู่ที่ระดับ สี่สิบสี่จุดห้า นะครับซึ่งก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับ ในขณะเดียวกันนะฮะเฟดสาขานิวยอร์กนะครับก็มีการ รายงานเกี่ยวกับตัวเลขภาคการผลิตนะครับนะก็มีการ ประกาศออกมาเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดสาม นะครับซึ่งครั้งก่อนหน้านั้นจะอยู่ที่ระดับ สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะ ปรับตัวได้ค่อนข้างสูงเช่นกันนะครับ ทางด้านแรงงานนะครับเมื่อวานนี้นะฮะทางสหรัฐก็มีการเปิดเผยตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับ นั้นตัวเลขนั้นออกมานั้น อยู่ที่ระดับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน รายนะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะต่ำนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะ ตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนั้นอยู่ที่ระดับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน รายนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ในภาคแรงงานนั้นนะฮะก็มีเริ่มมีการฟื้นตัวนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวเลขเศรษฐกิจนะครับที่ส่งผลให้ตลาดหุ้นสหรัฐนั้นมีการขยับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ มาดูทางด้านดอลลาร์สหรัฐนะครับดอลลาร์สหรัฐนั้นมีการปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับโดยการปรับตัวอ่อนค่าลงนั้นอันเป็นผลมาจากการที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนั้นมีการร่วง แตะระดับต่ำสุดในรอบสี่สัปดาห์นะครับซึ่งก็ถือว่า น่าจะเป็นปัจจัยหนุนนะครับที่ทำให้ราคาทองคำนั้นมีการขยับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ มาดูตัวเลขที่จะประกาศในค่ำคืนวันนี้นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะฮะที่จะประกาศในค่ำคืนวันนี้นะครับในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็จะมีการประกาศ ตัวเลขเริ่มต้นสร้างบ้านนะครับ นะตัวเลขคาดการณ์นะฮะอยู่ที่ระดับ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่น ยูนิตนะครับ นะในครั้งก่อนหน้านี้นะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นหนึ่งพัน ยูนิตนะครับซึ่ง ตัวเลขมากกว่าครั้งก่อนหน้านะฮะอันนี้น่าจะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำนะครับ อีกตัวเลขหนึ่งนะฮะเป็นตัวเลขในส่วนของ ใบอนุญาตก่อสร้างที่อยู่อาศัยนะครับตัวเลขคาดการณ์นั้นอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น ยูนิตนะครับครั้งที่แล้วนะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นสองพัน ยูนิตนะครับตัวเลขคาดการณ์นั้นมากกว่าครั้งก่อนหน้านี้นะน่าจะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำเช่นกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับนะก็จะมีการประกาศตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของมหาลัยมิชิแกน นะครับตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดศูนย์ นะครับตัวเลขครั้งก่อนหน้านี้อยู่ที่ แปดสิบสี่จุดเก้า นะครับอันนี้ก็มากกว่านะฮะเป็นตัวเลขที่มากกว่า ครั้งก่อนหน้านะครับนะถ้าเป็นไปตามคาดการณ์ก็น่าจะส่งผลลบต่อราคาทองคำเช่นกัน นะครับ สรุปภาพรวมเนี่ยนะฮะตัวเลขเศรษฐกิจในค่ำคืนวันนี้ค่อนข้างจะมีผลที่เป็นลบต่อราคาทองคำนะครับดังนั้นนักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการเทขายทำกำไรออกมาด้วยนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของราคาทองคำนะครับ นะวันนี้นะฮะราคาทองคำเนี่ยก็ ขยับตัว นะครับเคลื่อนไหวอยู่ในระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญ นะครับก็ถือว่า ปรับตัวค่อนข้างสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเมื่อวานนี้ทำจุด สูงสุดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เหรียญนะครับแล้วก็ช่วงเช้านี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญ นะฮะก็เคลื่อนไหวอยู่ระดับนี้ มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยฮะเราก็ยังมองว่า ราคาทองคำนะครับยังมีปัจจัยบวกนะครับหลังจากที่ เกิดการอ่อนตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับแล้วก็ ค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงนะครับอันนี้ก็น่าจะยังเป็นปัจจัยหนุนให้ราคาทองคำนั้นยังคงทรงตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยนะแนวต้านเราจะมองอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับไปจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญนะครับหากราคามีการขยับตัวหรือเคลื่อนตัวเข้าหาแนวต้าน นักลงทุนอาจจะต้อง ใช้วิจารณญาณในการปิดสถานะทางกำไรนะครับนะหรือใครจะสลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางการลงก็ยังสามารถทำได้เช่นกันนะครับแล้วก็ในเบื้องต้นเนี่ย แนวรับนะฮะจะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญไปจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับหากมีการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมานะครับเคลื่อนตัวเข้าหาแนวรับนักลงทุนก็ยังสามารถที่จะเข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นได้ โดยมีจุด stop loss นะครับหากราคาเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญลงมา แนะนำให้ทำการ stop loss หรือตัดขาดทุนออกไปนะครับเพราะว่าหากราคาเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญลงมาแล้วนะครับมุมมองของทองคำเนี่ยจะเริ่มมองเป็นลบนะครับดังนั้นก็ฝากนักลงทุนนะครับ เลยใช้วิจารณญาณในการเข้าซื้อแล้วก็ขาย นะครับมาดูในส่วนของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นั้นนะครับภาพรวมก็น่าจะเป็นในลักษณะที่เป็น sideway up นะครับแล้วก็ มุมมองทองคำเนี่ยระยะสั้นก็ยังมีมุมมองที่ค่อนข้างจะเป็นบวกอยู่นะครับ โดยกรอบแนวต้านทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นหกพัน สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวต้าน หากราคามีการเคลื่อนตัวหรือขยับตัวเข้าใกล้แนวต้านก็อาจจะต้องปิดสถานะทำกำไรออกมาบางส่วนก่อนนะครับ ในกรณีถ้าเกิดการย่อตัวหรือพักตัวลงมานะครับบริเวณแนวรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อยสิบ บาทนะครับอันนี้ก็ฝากนักลงทุนนะครับคงจะต้องเก็งกำไรตามกรอบนี้ไว้นะครับโดยโฟกัสไปในทิศทางขาขึ้นไว้ก่อนนะครับย่อตัวก็หาจังหวะเข้าซื้อไปนะครับ สำหรับนักลงทุนท่านใดนะครับที่สนใจจะเปิดทำการซื้อขายกับทางบริษัท GCAP นะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ตามที่อยู่ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังวันนี้สวัสดีครับ